มาชมกันต่อครับ โอ้เข้ามาเป็นทีมงานครับทีมงานรถไฟเมืองสุรินทร์ รถหล่อเมืองสุรินทร์ครับ มาเป็นทีมงานเลย สายบุญครับสายบุญ เอาหินไปช่วย แนวหน้าครับที่อำเภอพนมดงรักครับ ทีเด็ดเสียแม็กก็มา ไม่พลาดครับ ก็หล่อๆเมืองสุรินทร์ก็มาเกือบหมด เสียรินไอแดงพารวยครับเสียบอล แล้วก็หมอบูนครับ เสียแชมป์อยู่ด้านหน้าเลย มีแต่รถหล่อครับ เขาน่าจะมาเอาฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้รถหมดแล้ว ยางมะตอยล้วนๆเลยครับ หินยางมะตอยที่ ปั่นจากทางเก่าอ่ะ นำมาสต็อกไว้ครับ ไป เกือบ100 คันได้ครับ น้ำใจสายบรรทุก เอา มาดูฝั่งทาง โคมัสุ130ครับ เสียแชมป์ก่อนเลย จ้อย โอ้ บอเบียนะจ๊ะโอ้ไม่เคยเห็นเนาะทีมงานนี้นี่ น่าจะทีมงานจาก แถวปราสาทนี่แหละ โอ้เสียโดม ครับสวัสดีครับ เอา เรียบร้อยครับ แบกหลวมๆ แบกหนักก็ยากครับพอดีขึ้นเขาด้วย อย่ารอเด้อเด้อ รอเด้อเด้อ หมอบูน เสียริน แล้วก็เสียบอลครับ คันขาวด้านหลังก็ เสียจัง จากทีมงานเจนุช รถรอ รถอุยสานใต้ไม่แต่รอๆเลย แป๊บเดียวครับ อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วก็ ทีมงาน รถหล่อสุรินทร์เขามาหลังครับ ก็เลยประมาณไม่กี่คัน ไป ไป อ๋อโอ้ รถไออยู่บนรถ แถมอีกหนึ่งแถมอีกหนึ่ง จริงๆต้องปาดจงอางเลยอ่ะคันนี้แรงอยู่แล้วไปหมอบูล โอ้ มาเป็นครอบครัวเลยครับ โอ้ ตัวเล็กมาด้วย โอ้ SK 200มาช่วยตักหรือเปล่า ครับ มาทำไมเนี่ย ฮะมาทำไม ลงมาเลย ลงมาเลย ครับ <laughs> เรียกรู้จักเรียกด้วย ลุยครับราชาบ้านนอก หมอบูลดูแลแล้วคันนี้ ดูแลอย่างเต็มระบบ เสียรินขับเองครับ บ่อนนายลำดวน น่าจะเป็นเจ้าคุณเงินนะด้านหลังเนี่ย โอ้พี่ใหญ่ เนี่ยคันนี้ใหญ่กว่าพรรคพวกเลยมาเป็น10 ล้อครับ อู้อัดเต็มกล่องเลย ควันขาวออกแล้วเนี่ยเจ้าแดงพารวยเนี่ย ควันขาวไหลแล้ว ต่อไปเซบอนครับ เอ๊ะหายเจ้ามาขาวมาขาวไม่ได้มาครับ มาขาวน่าจะจอดอยู่ร้านยางเนี่ยนะ อยู่หน้าป้อมเลย เสียจังจากท่าสว่างครับ เห็นมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เย็บเลยว่ะโอ้ ทำเล่นอยู่นั่นแหละ เย็บไปเร็วๆนะว่ะโอ้ ทำเล่นอยู่นั่นแหละโอ้ หนอ เอาลุยครับ ต่อไป สองคันนี้จากพนมดงรักครับ จากอู่ช่างอันทั้งสองคันเลยนะเนี่ย รถเก่าเซเลบ ยังหล่อเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนครับ มายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย โอ้ใครสามช่ายาวเนี่ย มา ยังหล่อเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับผม เมื่อก่อนเป็นทีเด็ดจอมพระทุกวันนี้เป็นทีเด็ดพนมดงรักครับ จับทรงได้สวยจริงๆคันนี้ครับ ชอบมากเลยทรงนี้ คุณเงิน เสียนนท์ครับเสียนนท์